สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมวยจะมาเลี้ยงหลานนะมารับแม่แล้ว นี่ <laughs> จะไปเลี้ยงหลานดูด้านหน้ารถนะคะ ว่าเราเกิดเหตุการณ์อะไรไหม รถบรรทุกไม้อ่ะเขามาเอาไม้อ่ะนะคะ ทุกคน นี่เราก็ผ่านไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจอดเต็มแบบ เต็มแบบ <laughs> เต็มทางเลยอ่ะ แล้วรถเราก็เบี่ยงไปไม่ได้นะคะ เนี่ย เนี่ยทางไหลทางเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนไปไม่ได้นะ แล้วก็มีรถจอดอยู่ด้านหลังไว้ด้วยคันหนึ่งแล้วด้านหน้า ด้านหลังรถบรรทุกนี้ก็มีคันหนึ่งนะ คันนี้รู้สึกมาก่อนหมวยเองอะแล้วทีนี้บ้านลูกสาวอะก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนะคะเลี้ยวเลี้ยวตรงไปตรงหัวโค้งตรงเนี้ย แล้วไปอีกประมาณร้อยเมตรนะ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ลงไปแล้วก็ถึงแล้ว แต่ทีนี้เราก็มาติดแงกอยู่ตรงเนี้ยทุกคนไปไม่ได้นะ แล้วเขาก็แบบอืมเก็บไม้ใจเย็น แล้วรถสามคันก็ยืนคอยเขา เออ แล้วเราต้องคอยอีกนานไหมเนี่ย โอ้ย ปวดใจ Hello darling อ้าว
ใจขาวนี่
พี่ดิโน่ <laughs> พี่ดิโน่นั่งนี่ด้วยเหรอครับ
นี่นะ
Hello darling Hello Arvid Hey Arvid ครับ สวัสดีครับลูก เออ สวัสดีครับที่รัก ที่รัก สวัสดีครับ
ทำตาหวานติ๊กติ๊กติ๊ก
อื มโตดูแก้มใหญ่เชีย
แก้มใหญ่เจ๊
อืมเอาพี่ดิโน่ละเท่เลยนะนั่นน่ะ โอ้ยเอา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 
เอา
โอ้ยเบื่อน้องเหรอจะหนีน้องอะฮะ
เออทำอะไรล่ะลูก
เบื่อน้องเหรอ อืมอาราบิกครับ อาราบิกครับ ไอ้หนูน้อย หนูนะครับอันนั้นทวดทำอะไรเสียงเอาเชล
ไม่ได้ดุนายเด้อไม่ได้ดุนายนะนะ
Han vet vad han heter du. Jo. อาราบิกครับ ฮัลโหลลูก
ทำตาหวานปิ้ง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 ใส่เลยตะกี้อ่ะ
เดี๋ยวดิ้ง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 ใส่ยายมั่งสิทำตาหวานใส่ยายมั่งแล้วปิ้ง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 
ทำปิ้ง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 ใส่ทางไหนโอ้ดูตูดดิสิเอาดูตูดมันดิเอา
อะแล้ว ทำตาหวานเอาพี่ดิโน่ จะโชว์ในวิดีโอเหรอเนี่ย โดนโดนตัดผมเนี่ยฮะ โดนตัดผมเลยเนี่ยเหรอ ยังตัดไม่เสร็จแม่เขาบอก ยังตัดผมไม่ลูกไม่เสร็จยังขนดูขนหนู โอ้ย ดีแล้วแหละเห็บมันจะได้ไม่เกาะลูกเอ้ย
อะปิ้งปิ้งปิ้งนะอะปิ้งปิ้งปิ้ง
ตัดให้หล่อๆเด้อ ให้แม่หนูตัดให้หล่อๆนะหืม
แม่เขาก็ทำงานได้เนี่ยเขา
อืม
เอาลูกก็ไปนั่งดู
เหรอ ลูกเขาก็สแนนลูกเขาก็
เออยุกเยกโยกเยกดูแม่ก็ตัดผ้า
อืมอ๋อจะจับพี่ดิโน่ละมั้งนี่ฮะนะอันนะ
แบบนี้ขนร่วง
จับพี่ดิโน่เหรอลูกหนูจะจับพี่ดิโน่เหรอ
ขนร่วง
พี่ดิโน่ขนน้อยลงแล้วเนี่ยขนเหลือนิดนึงเดี๋ยว วันนี้ก็พาทวดมาเลี้ยงหลานนะคะน้ำหมวยจะออกไปทำงานนะ นี่ <laughs> เป็นยังไงเหมือนกันไหมนี่ เหมือนกันไหมเราสองคน แก้มเราเหมือนกันไหม แก้มใหญ่เหมือนกันไหมเราสองคนนี้ <laughs> ที่รัก ที่รักครับอ่ะยืนยืนยืนเหรอยืนเหรอยืนอ่า อ่ะยืนยืนยืนที่รักของยายฮัลโหล อะทวดทำอะไร ทวดรดน้ำต้นไม้ให้แม่หนูไง รดน้ำต้นไม้ดูดูตรงนี้นะคะเพิ่งปลูกไปนะสองต้นเนี้ย สวยมากเลยทุกคน เอ่อต้นใบดอกฤาษี นะทวดทำอะไรครับที่รัก เอ๊ะจะให้ดูด้านหลังอะทุกคนนะอ่ะ ดูด้านหลังนี่เห็นไหมคะ นี่ด้านหลังนู่นท่าเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เอมมี่ยากบทำท่าเรือทางเดินด้วย เรียบร้อยบริบูรณ์เสร็จแล้ว ทีนี้เขาจะไว้จัดงานเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยหมดก็ไม่แน่ใจว่า คิดว่ามันเหมือนแบบ ทำเป็น ให้อาราบิกเป็นเข้าในศาสนาคริสต์นะคะ นี่แล้วก็จะจัดตรงนี้นะ นั่นแหละยอกบเขาก็เลยเร่งรีบทำให้เสร็จนะนะคะ เพราะหน้าร้อนปีนี้นะเราจะจัดงานกันนะคะที่นู่นเนาะ นี่ตาเอ ที่รักของยาย